สวัสดีครับ สวัสดีช่องบ่าวไทบ้านครับ อ่ะวันนี้นะครับพอดีสังเกตเห็นใบต้นทุเรียนพอดีนะครับ เดี๋ยวจะพา พี่น้องมาดูนะครับ ใบทุเรียนแบบนี้เป็นอาการยังไงนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ อัปเดตให้รู้นะครับ อ่ะนี่นะครับ ลักษณะใบทุเรียนนะครับเพิ่งจะโผล่เป็นหางปลาทูแบบนี้ครับใบยังไม่คลี่ แต่ใบมันเป็นแบบนี้ฮะมันมันหลุดง่ายแบบนี้ฮะ ครับ หลายคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะเป็นขาดสารอาหารหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือ แจ้งให้ทราบนะครับ ไม่ใช่อาการของ ขาดสารอาหารนะครับ อาจจะเป็นเพลี้ยนะครับ เพลี้ยคิดว่าน่าจะเป็นเพลี้ยไฟแน่นอนนะครับ ยอดอ่อนเป็นแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ถ้าต้นทุเรียนของสมาชิกท่านใดนะครับ ยอดเริ่มแตกแบบนี้นะครับ รีบฉีดยาคลุมไว้เลยนะครับ ฉีดยาคลุมไว้เลยนะครับนี่ครับ กำลังสวยกำลังเป็นใบเพสลากำลังกลางฮะยอดกำลังแตกมาใหม่ กิ่งนี้เป็นยอดเดียวเลยนะฮะดูดูนะฮะสังเกตที่มันแตกใบ ออกมาท่านี้ครับพุ่งออกมาเลยฮะพุ่งยาวออกมาเลยครับ สวยนะครับ นี่ครับ ยอดมีสามยอดผมว่าผมผมว่าผมผมจะตัดออกยอดหนึ่งอยู่แต่ผมยังไม่ตัดนะครับเพราะเหตุใดผมยังไม่ตัดนะครับผมจะช่วยเพราะว่าต้นมันเพิ่งฟื้นขึ้นมาจากอาการใบร่วงนะครับ ผมก็เลยจะเก็บ ยอดมันไว้จะเก็บใบมันไว้ให้มันสังเคราะห์แสงให้มันช่วยดึงอาหารมาเลี้ยงต้นให้มันสมบูรณ์ก่อนครับผมถึงจะตัดทิ้งนะครับผม ผมเล็งไว้แล้วล่ะครับว่าผมจะเอา ยอดไหนไว้ ผมเล็งไว้เรียบร้อยแล้วครับผมจะ เก็บยอดไหนไว้ยอดที่มันสมบูรณ์น่าจะเป็นยอดนู้นแหละครับ นี่ฮะ น่าน่าจะเป็นยอดนี้ ยอดนี้คงเอาไว้ไม่ได้หรอกครับยอดนี้คงคงเอาไว้ไม่ได้แล้วเพราะยอดนี้มัน คิดว่ามันจะมาเบียดกิ่งนี้เกินไป ก็ต้องรอดูอีกทีฮะ อ๋อ ต้องรอดูทีฮะกิ่งที่มันจะอาการใบร่วง อ่ะอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะอาการใบเมื่อให้ให้ดูที่แล้วมันเป็นยังไงนะครับ อาการแตกยอด สวยๆครับ ครับสวยๆครับทุเรียน อายุจะเข้าปีสองปีแล้วครับ อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะ ผสม ยา ปุ๋ยทางใบอยู่ครับเดี๋ยวก็จะฉีดแล้วครับอีกหน่อยก็จะฉีดแล้วครับ ฉีดนี่ครับ กำลังเป็นยอดอ่อนแบบนี้เราฉีดไว้เลยนะครับ เราฉีดไว้เลยอาหารทางใบ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกรดยี่ห้ออะไรแล้ว แล้วแล้วแต่เพื่อนสมาชิกถนัดนะครับ ฉีดทางใบเสร็จก็จะให้ทางดินอีกนะครับ ทางดินรอบนี้ผมจะให้เป็นเคมีนะครับ เคมียี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับเพราะว่าผมให้อินทรีย์ เคมีหกสามสามไปแล้วสองรอบ รอบนี้ผมผมจะให้เป็นเคมีเคมีก็อีกนิดเคมีก็อีกประมาณ หนึ่งช้อนนะครับก็คือ ไม่ช้อนเต็มเท่าไหร่ครับก็ประมาณ ช้อนช้อนกินข้าวแต่ว่า ไม่ต้องตักพูนเท่าไหร่นะครับรอบนี้ผมใช้เป็นเคมี ผมผมให้ทางดินเสร็จ ผมถึงจะรดน้ำรดน้ำแล้วค่อยมาฉีด ฮอร์โมนทางใบต่อนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็จะฉีดเพลี้ยครับอ่ะ ขอบคุณครับ